หนึ่งจิตสงบไว้กลางภูผา หนึ่งความคิดสื่อตรงต่อเบื้องบน ศิษย์รักเอ๋ย น้อมในจิตบริสุทธิ์ศึกษาธรรม จึงเข้าถึงหลักธรรม น้อมในจิตสงบนิ่งศึกษาธรรมจึงก่อเกิดสมาธิ น้อมในจิตศรัทธาจริงใจศึกษาธรรม จึงเข้าถึงหลักความใน น้อมในจิตมั่นคงปณิธานศึกษาธรรม จึงเข้าถึงภาวะบำเพ็ญของผู้ปฏิบัติธรรม น้อมในจิตสำนึกขอบพระคุณ จึงเข้าถึงจิตเสียสละอุทิศทุ่มเท เข้าใจไหม ศิษย์รักเอ๋ย หนึ่งชีวิตได้พบธรรมบำเพ็ญแท้ หาใช่ว่าต้องเป็นวัยใดหรือเพศใดเท่านั้นในยุคสาม ไม่ว่าสภาพใดฐานะใด ชนชั้นใด ต่างเสมอเทียมกัน เพราะพุทธจิตล้วนเท่าเทียมมิแบ่งกั้น เวไนยบำเพ็ญธรรมต่างบรรลุพุทธะได้ เพราะฉะนั้นในยุคสามธรรมลงถ่ายทอดสู่ครัวเรือน อยู่บ้านก็สามารถบำเพ็ญธรรมได้ ทำงานไปก็สามารถบำเพ็ญได้ เนื่องทุกที่ต่างน้อมนำพระธรรมสู่ใจตนได้ ไม่ว่าสถานที่ใดศิษย์รักต่างบำเพ็ญใจตนได้ ศึกษาธรรมในสถานพุทธะก็เพื่อให้รู้ถึงหลักสัจธรรม หลักจริยธรรม สำนึกถึงมโนธรรมแห่งตน มาสถานพุทธะเพื่อปฏิบัติธรรมสร้างบุญกุศล นับว่าสร้างโอกาสให้ตนได้เข้าใจธรรม บรรลุธรรมได้ แต่มิควรยึดมั่นในสถานที่ ในรูปลักษณ์ ในตัวอักษรมากจนเกินไป เนื่องเพราะธรรมะแท้คือพุทธจิตอันบริสุทธิ์สว่างใสไม่ใช่สิ่งสมมุติใดในโลกา เพราะฉะนั้นทุกขณะพึงสงบจิตลง ย้อนเข้าสู่พุทธสถานกลางตน หมั่นสำรวจตนอยู่เสมอ หมั่นขัดเกลาให้กลมใส เข้าใจไหม กลางโลกามากมายเรื่องราวมากระทบจิตใจ ให้สุขทุกข์โศกเศร้า ยินดีระคนกันไป บางเรื่องสมใจ บางเรื่องผิดหวัง นั่นเป็นเพราะใคร หากรู้สัจธรรม หากรู้แก่นแท้ หากรู้ถึงชีวิตจริง ย่อมหลุดพ้นวงโคจรแห่งโลกโลกีนี้ ศิษย์บำเพ็ญธรรมพึงน้อมบำเพ็ญจิต ศิษย์ดำเนินงานธรรมพึงน้อมอุทิศทุ่มเท ศิษย์ก้าวเดินไป แม้ผจญการเคี่ยวกรำทดสอบเท่าไหร่ อาจารย์บอกเจ้า ขอให้ใจคงมั่นมิหวั่นไหว มิแพ้พ่ายลงไปกลางคัน บำเพ็ญธรรมหลุดพ้นเวไนย หลุดพ้นเวียนว่ายสำคัญยิ่งนัก ทั้งต่อหนึ่งชีวิตและอีกหลายชีวิต เพราะฉะนั้นจึงต้องเข้มแข็ง ก้าวเดินต่อไปมิหวั่นกลัว หนทางยาวไกลมิใช่โรยด้วยดอกไม้ หนทางยาวไกลมิใช่มีแต่กรวดหินเท่านั้น ขอศิษย์จงมั่นใจ อาจารย์เคียงข้าง รับรู้จิตใจเจ้าเสมอ เพียงวันนี้มีปณิธานก้าวไป มีจิตศรัทธาจริงใจแน่วแน่ เรื่องที่ร้ายกลับกลาย กลายเป็นดีได้เสมอ ฟ้าเบื้องบนไม่ทอดทิ้งพุทธบุตรคนดีเสมอ ดุจเช่นอาจารย์ไม่ทอดทิ้งศิษย์เสมอตลอดเส้นทาง อุปสรรคเป็นบันไดให้ก้าวสู่สูงขึ้น การทดสอบช่วยขัดเกลาสลักสลาเป็นหยกงดงาม ดังนั้นหนึ่งชีวิตในชาตินี้มีค่าเพียงไหน จงถนอมรักษาบำเพ็ญธรรมสร้างบุญกุศล สร้างโอกาสให้กับตน เข้าใจไหม ยิ่งบำเพ็ญยิ่งเข้าใจในสัจจะ ยิ่งศึกษายิ่งน้อมนำหรือไทยสวัย ยามราตรีจุดเทียนส่องแสงกลางใจ ไล่ความมืดคืนสดใสกลางใจตน โอ้ศิษย์รักจงพิทักษ์จิตธรรมมั่น สั้นยาวนั้นอยู่ที่เราเห็นค่าไหม หากรู้ค่าแม้สั้นย่อมไม่เป็นไร หากยาวไปแต่ไร้ค่าใครจะชม ในวันนี้มุ่งมั่นในตนแท้ ทวนกระแสวิบากกรรมบุญทานสร้าง บนโลกาแดนเตาหลอมที่อำพราง กิเลสกลางกั้นไว้มุ่งทลาย ศิษย์รักเอ๋ยใฝ่ธรรมล้ำวิสุทธิ์ บำเพ็ญหลุดพ้นเวียนว่ายในยุคสาม บำเพ็ญจิตแห่งตนให้งดงาม ทุกโมงยามเฝ้ารักษาธรรมในตน ก่อนจากลาเลี้ยวมองหามวลศิษย์รัก ทุกเวลาตระหนักค่าตนนี้ ถนอมรักกายใจทุกนาที อุทิศพลีเพื่อธรรมตลอดทาง ทุกขณะโอบอุ้มซึ่งกันไว้ ร่วมเรือพายขึ้นสู่ฝั่งนิพพานนา อภัยรักสามัคคีมั่นคงนา ทุกเวลารู้ว่าอาจารย์เคียง